สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Garry's mod นะครับ ผมเพิ่งซื้อเกมนี้มา แต่ผมปัญหาของผมคือ ผมไม่รู้มันเล่นยังไงนะครับ ผมก็พอดูคลิปผ่านๆมาบ้าง แต่ผมก็ไม่ถนัดนะครับว่าเล่นยังไง ผมอยู่ในแมปของ Team Fortress นะครับ เกมนี้กด Q ก็สามารถเลือกหลายอย่างได้ครับ นี่ครับ กดค้างนะครับ นี่ครับ มีพ็อปมีอะไรให้เลือกหลายอย่าง เลือกตัวละครได้ด้วย นี่ครับ กดค้างขึ้นมาแล้วก็กดคลิกขวานะครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ ผมเล่นไม่เป็นนะครับเกมนี้ <laughs> ลอยได้ ถ้าอยากให้มันอยู่ยังไงก็เอาเมาส์คลิกค้างแล้วไอ้นี่เลยนะครับ เอาเมาส์คลิกค้างแล้วเวลามันอยู่ที่ที่เราอยากได้ก็คลิกขวา คลิกขวา ตูดเด้ง สุดยอด ทำไมตัวมันเอียงแบบนี้ สุดยอดเลยนะครับเนี่ย นี่ครับโซเจอร์ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย สุดยอด ได้แล้ว นี่ผมเล่นเกมนี้ไม่เป็นนะครับเนี่ย มันเล่นยังไงผมไม่รู้ ผมยังไม่รู้หลายหลายวิธี นี่ครับมีเสกปืนได้ อะไรพวกนี้ได้ นี่ครับ เวลาถืออะไรอยู่ ถ้ากด E ค้างเราจะสามารถควบคุมมันได้ครับ ว่าให้มันอยู่ยังไง สุดยอดนี่มันอะไรกันเนี่ย นี่ครับสามารถทำแบบนี้ได้ ผมเล่นไม่เป็นนะครับ มาทำอะไรดีเนาะ ผมแค่ลองมาหัดเกมนี้เฉยๆครับ ผมเล่นไม่เป็น นี่ครับใน Garry's mod ก็มีตัวอะไรให้เลือกหลายอย่าง นี่ครับมีซอมบี้อะไรพวกนี้ด้วย โอ้ตัวใหญ่นะเนี่ย นี่มันตัวอะไรกันเนี่ย มันตัวอะไรวะเนี่ย ต้องมาชั้นสองมันใจเกิน อ๋อ <laughs> สูงมากเลยครับเนี่ย มันคือตัวอะไร สุดยอดเลยนะครับเนี่ย ตัวใหญ่มาก มันคือตัวอะไรไม่รู้นะครับ นี่ครับซอมบี้ ฮะ ซอมบี้ลอยได้ นี่ซอมบี้ ฮะ สุดยอด นี่ตัวอะไรเนี่ย โอ้ แมงมุมหรือเปล่า ว่าผมจะตั้งชื่อว่ามัน ผมจะตั้งชื่อมันว่าแมงมุมน้อยนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้มันคือตัวอะไร แมงมุมมีสี่ขา ทำอะไรดีเนาะ ผมแค่เรามาอัดเล่นๆครับ ผมไม่รู้ว่าเกมนี้มันเล่นยังไง นี่ครับมันตรงนี้ก็มีแถบให้เลือกหลายอย่างเลยนะครับ นี่ก็มีไอพ่นมีระเบิดนะครับ มีอะไรไม่รู้ โคมไฟแสง หลายอย่างครับ นี่ครับสามารถตั้งได้ แต่ผมไม่รู้มันเปิดยังไง อ๋อ เปิดยังไงวะ เปิดยังไงเนี่ย กดอะไรมันถึงจะเปิดได้ ทำอะไรดีนะ นี่ครับมันสามารถเสกของได้ด้วย เมื่อผมเสกอันนี้ครับนี่ครับ มันสามารถเอาของมาประกอบกันได้ด้วยนะครับ ผมไปดูคลิปคนอื่นก็มา เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ สมมติผมอยากเอาอันนี้ประกอบกับอันนี้ครับ เราก็สามารถประกอบได้นะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมลองดูมันประกอบยังไงไม่รู้ มันประกอบยังไงวะเนี่ย โอ้โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้น นี่ครับตัวเชื่อม ยิงสองอันนี้ครับ นี่ครับ มันสามารถเชื่อมกันได้ วิธีเอาออกผมก็ไม่รู้นะครับ ผมสอนอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราเสกมาแล้ว เราอยากเอาออกนะครับแล้วก็กด Ctrl ค้างแล้วก็กด Z ครับ อ๋อนี่ครับวิธีเอาออก เอาออกได้ทุกอย่างเลยครับ มันสามารถเอาของมาซ้อนกันได้นะครับ แต่ผมไม่รู้มันทำยังไง เราลองทำดูดีกว่า เดี๋ยวผมจะลองทำดูนะครับแต่ผมก็ไม่รู้มันทำยังไง นี่คืออะไรครับ ลอก เครื่องกว้าน เชือกแกนแถบเลื่อนไฮดรอลิก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับมันทำยังไง เป็นตัวนี้หรือเปล่า ผมไม่รู้นะครับผมเล่นไม่เป็นนะเนี่ย มันเหมือนเป็นแม่เหล็กยังไงไม่รู้อะ ที่จริงมันมี โอ้เกิดผิดที่จริงมันมีปืนเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าไม่รู้มันหายไปไหนครับ เมื่อวานผมเล่นมันยังมีปืนน้อยกว่านี้นะครับ เฮ้ยไม่มันมีปืนเยอะกว่านี้ครับ สมองไปหมดแล้ว สามารถเชื่อมกันได้แบบเมื่อกี้เลยนะครับ มันก็จะติดกันครับ สำหรับวันนี้ผมว่าพอแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ คลิปเก่าๆดูได้ทางด้านขวานี้นะครับ แล้วก็ จากกดติดตามก็ด้านซ้ายนี้นะครับ ขอบคุณครับ